ผู้ชมครับพบกับผมพันธุ์พลุแตกนะครับวันนี้ก็มาออกข้างนอกนะฮะยังอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับนี่ข้างหลังผมนะฮะ หลายคนลองทายดูสิครับว่าต้นอะไรครับ <laughs> ตอนแรกผมเห็นนึกว่าเป็นบอนนะฮะไม่ใช่ครับนี่คือต้นเผือกนะฮะเผือกที่เราเคยกินสีม่วงๆนะฮะอ้าวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของนะฮะอยู่ด้านนู้นนะครับพี่แหม่มนะฮะอ่ะตามมาเลยครับผม โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพันธุ์โอ้
อ้าวโอ้โห นี่พี่เมย์อยู่ด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกำลัง
อ่านะฮะ
กำลังมาคุยกับพี่เขาอยู่ว่าเจ้าของ
พี่แหม่มพี่แหม่มสวัสดีครับขออนุญาตขออนุญาต
เจ้าของเนาะ
มามามา
โอ้โ
อ่าพี่พี่แหม่มเนาะพี่
ค่ะมามา
ห
แหม่มพี่แหม่มแนะนำตัวนิดนึงเนาะ
อ่านแนะนำตัวก่อน
ว่าอยู่ที่ไหนที่นี่ยังไง
อ่า ชื่อแหม่มค่ะ
จ้ะ
อยู่ตำบลวังเย็นวังตะเคียนค่ะ
ค่ะ อืม
อือฮึ
ที่นี่เนาะค่ะอ๋อ
ครับผม
อำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองค่ะจังหวัดกาญค่ะ
อำเภอเมืองอ๋ออำเภอเมือง
จังหวัดกาญสาวการเป็นสาวการ
จังหวัดกาญ
ค่
อ่
สาวเมืองก
ะ
านะฮะ
าญเนาะ
ปลูกอะไรบ้างครับที่นี่
ปลูกเผือกค่ะ
เออ
ปลูกเผือก
มีกล้วย
กล้วย
มีมะกรูดค่ะ
กล้วย
อื
อ๋อมะกรูดเอาใบหรือเอาลูก
มนะ
ทั้งใบทั้งลูกค่ะ
โอ้ยแล้วอยู่ไหนอะ
อืม
แต่ว่ามะกรูดยังค่ะข้างใน ตอนนี้เราทดลองกับเผือกก่อนค่ะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยดู อ๋อ
ครับผมเป็นไงพี่ถามว่าก่อนก่อนที่จะมา
กำลังกระเผือกเป็นไง อ่ะ
เจอซูเปอร์กรีนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ไม่โตค่ะ
เผือก ไม่โตแค่ไหนอะที่ใช้มาแล้วมันแค่ไหนอะพี่ประมาณ
มันก็ประมาณเนี้ย
เต็มที่อันนี้เต็มที่ยัง
รุ่น
อ๋อ
รุ่นที่แล้วได้ได้แค่เนี้ยไม่ไม่ไม่ถึงเอวค่ะ
หมายถึงต้นนะฮะคุณผู้
โอ
ต้น
้
ชมก็คือประมาณโทษนะพี่แค่แค่ประมาณน่อง
นะคะ ค่ะ
ทำไมมัน
อ่ะ
ใช่
ใบมัน
ขาอ่อนขาอ่อน
ไม่ได้ไม่ได้ถึงเอวค่ะ
มันสวยมากเลย นะ
สุดๆก็คือแค่นี้
อ๋
ค่ะได้แค่นี้ค่ะ
ไม่สุดละ อายุของเผือกนี่ประมาณกี่กี่กี่เดือนนะพี่
อ
ห้าเดือนค่ะ
ห้าเดือนแล้วที่
ห้าเดือน
อ๋อ
เห็นข้างหลังนี้
กี่เดือนพี่
สองเดือนค่ะ
สองเดือนเดี๋ยวนะคุณผู้ชมสอง
สองสองเดือน
อ๋
เดือนนะ
ค่ะ
อ
อันนี้ใช้ซูเปอร์กรีนมาได้สองเดือน้นะตั้งแต่ต้น
โอ
อ่
เลยใช่ไหม
อ๋อ
า
โอ้แล้วพี่แหม่มฉีดกี่ครั้ง
เดือนเดียวค่ะ เดือนเดียวแล้วมันแบบพึบขึ้นมาเลยค่ะ
โอ้
อ๋อจริงๆระยะของต้นนี่คือสองเดือนแต่เพิ่งมาใช้ซูเปอร์กรีนเนี่ยแค่
เดือนเดียว
เดือน
เดือน
ค่ะ
เดียว
เดียวอ๋อ
นะฮะเดือนเดียวนะ
เดือนเดียวแล้วมันก็แบบพึบขึ้นมาเลยคนเห็นก็แบบ
พืชเป็นไง
อืม
ตกใจมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเขามาดูของเราทีแรกเนี่ย
ตกใจ โอ้
มันไม่โตเขาก็บอกว่าทำไมไม่ใส่ปุ๋ยมันไม่โต
โอ้ อ๋
อ่าแล้วเราไง
อ
ทีนี้แฟนก็บอกว่าเราให้ได้เดือนเขาจะไปเอาอีเขียวเนี่ยมาฉีด
แล้วแฟนเขาไปรู้ข้อมูลนี้มาจากไหน
อ๋อ อ่า
อ๋อเขา
พี่
ใช่
บอกว่ามีคนแนะนำมาแล้วก็
อ่า
อ๋อ
เขาก็ดูทางจานด้วยค่ะ
จานดาวเทียม
ครับผม
เขาก็บอกว่าเขาไม่ใส่หรอกปุ๋ยอ่ะเขาจะลองอันเนี้ยค่ะ
เนาะจานดาวเทียมอืม
อ่าจะลองนี่ดู
พอได้เดือนเขาก็เลยไปเอาอีเขียวมาฉีด ฉีด
อืม
อ๋อ
อาทิตย์แรกมันก็ก็มองก็ยังเหมือนเดิม พอที่สองที่สามแบบทุกอาทิตย์นะคะ
อ่า
ค่ะ
เดือนเดียวมันก็พึบเลยอะค่ะ
โอ
สัปสัป้ดาห์แรกใช่ไหมฮะ
อืม
ค่ะสัปดาห์แรกเหมือนคนมองก็แบบธรรมดาไม่รู้เรื่องอะไร
อ่าอ่า
อ๋อ
เงี้ย
พอพอเข้าสัปดาห์ที่สองเท่านั้นแหละฮะเป็นไงครับพี่
เขาก็บอกว่ามันกระเตื้องขึ้น พอฉีดครบสี่เม็ดเขาก็บอกโอ้โห
เออ
มันผิดหูผิดตามาก มีแต่คนมาดูอะไรเงี้ยค่ะ
คือสี่แคปซูลนะฮะสี่เม็ดสี่แคปซูลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วไงคนที่เขาเห็นผ่านไปผ่านมาจากเมื่อก่อนเคยเห็นต้นประมาณแค่เท่าขาอ่อนตอนนี้เป็นไงพี่
อืม
เขาก็บอกว่าเผือกสวยมาก ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะได้ผลเขาก็แบบมาถามมาดูกันอย่างเงี้ยเราก็แบบ
เออ มาใช้อะไร
ก็บอกใช้อีเขียวค่ะ
อ่า
อ่าซุปเปอร์กรีนนะอ่าต้องขอย้ำว่าเป็นซุปเปอร์กรีน
ซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโนค่ะ
เพราะมันมีตอนนี้มันมีหลายอีโอ้ยดูไม่สุภาพเนาะ
แล้วนะฮะเพื่อ เออ <laughs> มันมีหลายคุณเขียวนะเออมันต้องต้องต้องบอกว่าเป็นซุปเปอร์กรีนนะนี่จะเห็นท่านประธานแล้ว
อ่า ใช่ไหม หลายเยอะเออ แต่ ใช่มันมีมันมีแอบอ้างเยอะก็เลยอยากให้พูดเต็มๆแล้ว
นี่นะพี่เมย์อย่างนี้นะฮะ เออ ของดีใครๆก็
ใช่
ใช่ค่ะ
อยากไปทำตาม
ใช่ซุปเปอร์กรีนยังเรียกอีเขียวแล้ว
อ่า
ค่ะ
แคปซูลนาโนอีกนะแต่ชาวบ้านพูดได้แต่
อืม
ซุปเปอร์กรีน
อีเขียวไง
อย่างนี้
นาโน
ก็เลยต้อง
อย่างอย่างนี้
ต้องพยายามพูด
ห้าเดือนนี่ไม่ท่วมหัวเลยครับ
เลยค่ะเขาเขาบอกว่าถ้ามันได้ผลเนี่ย
อ๋อ
ชูมือเนี่ยเลยเลย
อ๋อโอ
เออ
ชูมือ้เลย
แล้วหัวหัวหัวข้างล่าง
หัวหัวเคยดู
หัว
ใหญ่ไหม
ไหมว่ามันปกติมันต้อง
ก็แบบ ถ้าหัวจัมโบ้มันจะมาสามโลขึ้นค่ะ
ต่อ
โอ
อันนี้อันนี้
หัวนะฮะ
้
น้ำหนักเผือกใช่ไหมฮะ
อันนี้อันนี้เกินจัมโบ้ของเราแน่นอน
โอ้
โอ
ขนาดมันยัง
้
มันกี่เดือนเก็บเอาถามดีกว่าเอา
อยู่ไม่อะ
ห้าเดือนค่ะ
ความรู้
ใช่
ห้าเดือนเก็บ
ห้าเดือน
ห้าเดือนเก็บก็
เลย
ห้าเดือนเต็มที่เนี่ยหกเดือน ถ้าเลยหกเดือนเนี่ยหัวมันจะฝ่อค่ะ
อ๋อคือไม่ไม่ได้ผลแล้ว
อ้าว
ถ้าแบบถ้ามันใหญ่ถ้ามันใหญ่ต้นสมบูรณ์เนี่ยสี่เดือนเราก็
ไม่สมบูรณ์
เก็บได้อ่
เก็บได้
ได้เก็บได้
แล้ว
า
ค่ะ
อ๋อ
สี่เดือนดูนะสี่เดือนดู
อ๋อ
แล้วปกติ
สี่
สมบูรณ์
มันกี่มันอย่างนี้มันจะเริ่มมีหัวยังพี่เคยเคยดูไหม
สี่เดือนก็ขุดได้ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มตั้งหัวแล้วเพราะว่าต้นมันใหญ่ค่ะ
อ๋อ อ๋
ต้น
มันได้
อืม
มันใหญ่แล้วเริ่ม
ออ๋อ
ได้ผลเกินคาด
ตั้งหัวแล้ว
เพราะว่ารอบแรกที่เราปลูกน่ะเราไม่เราไม่ได้เลย
ครับ
แล้วโรค
แล้วเราเรายังไม่
อ๋อ
แล้วแมลงโรคต่างๆกวนไหมครับ
รู้จักตัวนี้
มีไหมพี่พวกแมลงพวกอะไรอย่างนี้
อ๋อไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
อืม
ต้นเหนือ
ธรรมดา
ครับอ๋อ
อ๋อ อ๋อดูดิก็ดูใบดิ
มีอะไรจะฝากบอกเกษตรกรบ้างครับ
ก็อยากจะแนะนำซุปเปอร์กรีนให้ลองใช้ดู
อ้าวเชิญบอกเพื่อนเกษตรกร
ถ้าใครไม่เชื่อก็มาดูที่ไร่ได้นะคะ
นะสีเขียว
อ่า
อ่
อ่าใช่ใช่
อยู่ที่ไหนอะพี่ที
า
ใช่
อยู่ที่
มาดูที่ตำบลวังเย็นวังตะเคียน
ใช่
คุณ
อำเภอเมืองจังหวัดกาญว่าได้ผลแน่นอนค่ะ
อ่าเบอร์เบอร์สอบถามเบอร์
อ่าอ่า
อ่า
โทรศัพท์
บอกเบอร์พี่แหม่มเลย
อ่าเบอร์สอบถามนิดนึงนะพี่แม่เนาะ
อ่าศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งหกหนึ่ง สองห้าศูนย์สองค่ะ
อ๋อ
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งหกหนึ่ง
อืม
สองห้าศูนย์สองค่ะ
ครับโอเค
อ่
อ่า
เดี๋ยวเราไปดู
า
แต่บอกบอกชาวบ้านนิดนึงว่า
ไปดู
ครับพี่เมย์
ราคาตอนนี้มันมีของปลอมอะไรเยอะแยะไปหมดนี่นะแต่ว่าเดี๋ยวของ
เออ
อ๋อ
ของล็อตใหม่เราเราจะบอกอีกทีนึงแต่ทีนี้ว่าถ้าราคาขายเม็ดสองเม็ดต่ำกว่าร้อยห้าสิบบาทนี่ของปลอมนะพี่ต้อง
อ่าให้ดูที่มือ
ค่ะ
พูดเลยนะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวใช้ไม่ได้ผลอย่างนี้เดี๋ยวมาด่าพี่นะเดี๋ยวใช่ไหมเออ
ปลอม อ่า เออนะ
อ่าซุปเปอร์กรีนของแท้ต้องราคาเม็ดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ต้องบอกเลย อ่า อ่า
อ่
ค่ะ
ใช
อ
ถ้า
่
า
่า
ต่ำกว่าร้อยห้าสิบบาทแสดงว่าเป็นของปลอมค่ะ
นะ
อ่า
แน่นอนเลยนะ เพราะว่าถ้าซื้ออยากได้ถูกลงก็มีคุณพานแต่ต้องซื้อ
ถูกของไม่ดี
แต่ว่าของเราก็มีก็คือต้องซื้อเยอะขึ้นมาหน่อย ก็คงต้องอ่า
อ๋อราคาก็จะอ๋อ
สองพันบาทก็ได้ยี่สิบนะอ่า
โอ้แล้วถ้าเป็นกล่องเนี้ยพี่ถ้าเป็นกล่องนี้ประมาณเท่าไหร่
เนี่ยมันตกเม็ดละร้อย เจ็ดพันบาทเองราคาสมาชิกเรานะถูกลงอีกนะ
โอ้ถูกมากเลยนะ
อ่าตกเม็ดห้า
ถูกมากเลย
เหลือเหลือเม็ดละประมาณห้าสิบกว่าบาท
สิบบาท
โอ้งั้นก็ไป
เนี่ยเราจะไปซื้อของปลอมถูกๆมาใช้ไงแล้วใช้ไม่ได้ผลน่ะ
งั้นซื้อเป็นกล่องดีกว่า
ใช่
นะฮะเพราะมันใช้ได้ได้ยาวด้วยใช่ไหมโอ้โห
เนาะนั่นแหละนั่นแหละให้ดูยี่ให้ดูยี่ห้อดูบริษัทเราเป็นนี่
พี่แหม่มนี่เดินเดินเคยหายมองไม่เห็นตัวไหม
เออใช่ใช่
อ๋อเข้าไปแล้วมองไม่เห็นค่ะ เข้าไปแล้วมองไม่เห็นแล้ว
เออ
เดี๋ยวสามีภรรยาหากันไม่เจอ
เออ
สองเดือนยังแค่นี้นะโอ้โห
เออโหสุดยอด
ครับ
อ้าวขอบคุณ
เลยเนาะ
โอเค
มากขอบคุณมากพี่แหม่ม
เนาะเนาะโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่แม่
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ